สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามาดูการร้อยมาลัยดาวเรืองนะคะ จะร้อยขายพวงละ10 บาทนะคะ ขั้นตอนแรกเราก็จะคัดดาวเรืองก่อน คัดขนาดดอกเล็กและดอกใหญ่นะคะ แยกออกไว้ คัดไปด้วยแล้วก็ตัดขั้วของดาวเรืองไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็จะคัดออกมาแล้วก็ตัดขั้วนะคะ ตัดขั้วของดาวเรือง แล้วก็แยกไว้ ดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเมื่อแยกออกเรียบร้อยแล้ว เราจะมารูดชายอุบะไว้ก่อนนะคะ เราก็จะแยกดาวเรืองไว้เห็นไหมคะ ดอกเล็กดอกใหญ่ ขั้นตอนการรูดก็ร้อยดอกรักที่ปลายเข็มนะคะ เข็มหนึ่งก็ร้อยประมาณ 16-18 ดอกนะคะ ค่ะ เมื่อดอกรักเรารูดเรียบร้อยแล้วนะคะ รูดไว้ร้อยไว้เรียบร้อยแล้ว ก็เอาเชือกร้อยเข้าไปในรูเข็มนะคะ รูดลงมาพร้อมกับดาวเรือง ใช้ดอกรักรูดลงมา 3 เม็ดนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เข็มนะคะ ร้อยดาวเรืองนะคะ ใส่เข้าไปในเข็มนะคะ ใช้ปลายแหลมของด้านเข็มนะคะ ร้อยดาวเรืองลงไป 2 ดอกนะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้ดอกรักร้อยลงไป ตอกเม็ดนะคะ ปิดทับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ใช้ ชายอุบะที่เราทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ร้อยเข้าไป ที่รูเข็มนะคะ ค่ะ แล้วก็รูดดาวเรืองลงมานะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิม เวลาร้อยดอกรักค่อยๆร้อยนะคะ เดี๋ยวดอกรักจะแตก ค่ะ ค่อยๆรูดนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ ขั้นตอนต่อไปก็เราก็จะ ติดโบได้แล้วนะคะ อันนี้ร้อยขายได้เลยนะคะ พวงละ10 บาท ค่ะ ดูวิธีการมัดนะคะ มัดให้แน่นๆนะคะ ค่ะ ตัดส่วนเกินของเชือกออก ค่ะ วิธีการมัด ผูกเชือกให้ติดกัน มัดให้แน่นๆนะคะ ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ พวงมาลัย สามารถ นำไปขายได้พวงละ10 บาทนะคะ